การทำ personalization คือการทำการตลาดและการสื่อสารเพื่อให้ตอบโจทย์กับทุกกลุ่มเป้าหมายให้ได้ครับ สวัสดีครับ อู๋นะครับ หานเศรษฐ์งามดำรงยืนยง ปัจจุบันนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการทำ Marketing Analytics หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำมาใช้กับการตลาด MarTech Specialist Bootcamp นะครับ การเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือ Marketing Technology ในการเก็บและรวบรวมข้อมูล เพื่อที่จะไปทำ Personalization หรือว่าการทำแคมเปญการตลาดให้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายของคุณ การทำการตลาดแบบ Personalization นะครับ แน่นอนว่าในธุรกิจของคุณเนี่ยก็อาจจะมีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย แล้วก็แตกต่างกันไป แต่ละกลุ่มเนี่ยเราอาจจะต้องสื่อสารกับเขาในรูปแบบที่แตกต่างกัน การทำ Personalization คือการทำการตลาดและการสื่อสารเพื่อให้ตอบโจทย์กับทุกกลุ่มเป้าหมายให้ได้ครับ การจัดการข้อมูลที่ดีสำหรับการทำ personalization นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าการทำ personalization คือการที่เรานำข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้ามาประยุกต์ใช้ทำแคมเปญการตลาดให้ตอบโจทย์กับลูกค้า เราก็จะต้องรู้วิธีจัดเก็บข้อมูล รู้ที่มาที่ไปของข้อมูล เพื่อให้เรานำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับแคมเปญการตลาด รวมถึงนำไปใช้ต่อในแพลตฟอร์มการตลาดต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรเล็ก หรือว่าองค์กรใหญ่ หรือว่าอุตสาหกรรมใด คุณก็ควรที่จะเรียนรู้วิธีการจัดการข้อมูลให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ คุณก็จะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาสร้างแคมเปญเพื่อที่จะได้สื่อสารให้ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ มาพบกันได้นะครับ ในหลักสูตร MarTech Specialist Bootcamp สามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้นะครับ